นี่ครับ เราก็จะได้ชิ้นเหล็ก เพื่อเอาไปขึ้นรูป อันนี้ได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบชิ้น
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ชิ้น ใครจะสั่งก็เข้ามาสั่งกับเราได้เลย นี่ เดี๋ยวเราจะไปตีขึ้นรูป นี่ใช้เลเซอร์ตัดนะครับ สวยงามงานเนี้ยบมาก อืม เราเช็คดูให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งนี่ก็คือชิ้นส่วนที่เราจะไปทำแวกดายหญ้านั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราจะโอนเงินให้ก่อน <laughs> ชิ้นงานที่เราได้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นเศษที่เหลือ เดี๋ยวเราไปทำประโยชน์ต่อ อ่า ใช้ได้ ใช้งานได้ เอาไปทำลงทำรั้วอะไรได้หมด ครับผม ก็ถ้าสนใจสินค้าของเราก็โทรมาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง หรือ อ่า ติดตามมาในเพจ Facebook ของเราครับ ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป แล้วก็ส่วนของ YouTube นะครับ รบกวนฝากกด Subscribe ให้สักนิดนึงนะครับ เราจะขอบพระคุณมากๆครับผม เดี๋ยวเราจะไปแปรรูปสินค้าเราเป็น อุปกรณ์ไดหญ้าหรือแวกไดหญ้าต่อไปครับ ไว้เจอกัน เราก็มาขนกลับบ้านนะครับ เอาไปทำงานต่ออืม